โชว์สองนิ้วดูล่ะ โชว์สองนิ้วดู โอ้ สุดยอด วันหยุดครับ วันหยุด สวัสดีครับผม สวัสดีต้นกล้ารถไถซิ่งนะครับ มาพบพ้อกับผม กับทีมงานต้นกล้ารถไถซิ่ง มื้อนี้เป็นวันสิปีใหม่แล้วนะครับเด้อ งดดราม่านะครับ งดดราม่า อันนี้เพิ่นว่าอ้อยสั้น เดี๋ยวผมจัดการเองว่าซั่น บ่ได้ใช้แรงงานนะครับเด้อ เพิ่นจะเฮ็ดของเพิ่นเอง บ่ได้บังคับเพิ่นเนาะครับ เป็นการขยัน เพิ่นต้องการรายได้ หารายได้เนาะ ไปของขวัญปีใหม่เพิ่นว่า ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องต้นกล้ารถไถซิ่งนำเด้อครับเด้อ ทีมงานต้นกล้ารถไถซิ่งมาปลูกอ้อยครับผมมื้อนี้ พุ้นน่ะ ลูกชาย เพิ่นว่ามัดน้อยๆ ส่ำมัดนี่เดี๋ยวผมจัดการเองว่าซั่น พ่อยืนเบิ่งว่าซั่นว่า เพิ่นว่า พุ้น มื้อนี้มาปลูกอ้อยให้เสี่ยเกครับ เสี่ยเกเพิ่นจัดอ้อยน้อยมามื้อนี้ บ่มีอ้อยใหญ่ เพิ่นว่าอ้อยใหญ่เอาไว้แต่ขายเสียดาย เพิ่นว่าเอาไว้อ้อยน้อยๆ ล่ะ ไว้แต่เฮ็ดแนว เพิ่นว่า ย้านบ่พอโควตา เอาอ้อยใหญ่ไปขาย เอาอ้อยน้อยไว้ถ้าปลูกว่าซั่น จักแนวใดของลาวบุ เฮ็ดไปครับ เฮ็ดไป สู้ไป เฮ็ดงานไปนำ ถ่ายคลิปไปนำ เฮ็ดคลิปก็บ่ค่อยปังดอกครับผม บ้านเมืองเพิ่นได้เป็นล้านวิว เฮาได้แต่หลักร้อย สู้ไปครับ จักมื้อก็คงสิเป็นของเฮา เฮาก็ต้องหารายได้ บ่ถิ่มอาชีพเก่านะครับ อาชีพเดิมๆ ของเฮาคือนี่ล่ะ เฮ็ดไร่ของเจ้าของไปนำ รับจ้างไปนำนะครับ ก่อนอื่นก็ขอฝากช่องต้นกล้ารถไถซิ่งไว้นำนะครับเด้อ ผู้เฮ็ดเพจ เฮ็ดเฟซบุ๊ก บ่ว่าผู้ใดก็ตามนะครับ ที่เปิดมาพ้อก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆ ทีมงานต้นกล้ารถไถซิ่ง ลูกชายก็ยกอ้อย บ่ได้บังคับเด้อครับเด้อ บ่ได้บังคับเพิ่น บ่แม่นเป็นการใช้แรงงานเด็กเนาะครับ แต่อย่างใดเนาะครับ เพิ่นอยากเฮ็ดของเพิ่นเอง วันหยุด คลิปนี้บ่มีหยังหลาย สวัสดีครับ